วันนี้ผมจะมาเล่น เก้าสิบเก้า คืนในป่าครั้งแรก
นักผจญภัยทั้งหลาย
เริ่มจากการตัดไม้
ชีวิตรอดในป่ากัน ตอนนี้บอกเลยลำบากมาก
วันที่หนึ่งก็ไม่มีอะไรมาก วันที่สองก็หาอาหาร
ไม่สอง
พอมืดก็รีบกลับแคมป์
มาเลย แล้วเขาอยู่ใส่วะ วิ่ง วิ่ง วิ่งเว้ยวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
วันที่สามก็ไม่มีอะไร วันที่สี่เลยมาคุยกับเอเลี่ยน
สวัสดีครับ เออเจ็บแหง
แต่รู้สึกเอเลี่ยนจะอารมณ์ไม่ดี
อุ้ยมันเข้ามา โอ้ยกูเจ็บ อย่าอย่า
หมาป่าก็ด้วย มาสู้กับคนหัวกวาง
เสร็จกูแน่
ความโชคร้ายกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้
อันที่
อยู่ดีๆฝนก็ตก และก็ต้องหนีเพราะสู้ไม่ไหว
ว่า หนีเกลือหนีเกลือ
สุดท้ายก็